คือว่า ขอโทษด้วยนะคะ อาจารย์ ดูเหมือนว่า จะสร้างปัญหาให้จนได้ ทั้งที่คิดว่ายังไงก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ทั้งที่มั่นใจว่ามีร่างกายที่แข็งแรงแท้ๆ น่าอายจริงๆค่ะ เลยคิดว่าจะ พักสักหน่อยตามที่ได้กล่าวมาค่ะ แล้วก็แบบว่า ระหว่างนั้น ช่วยอยู่ด้วยกันหน่อยจะได้ไหมคะ เพราะแบบนั้น มันทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อาจารย์เนี่ย อ่อนโยนจังเลยนะคะ